อ่ะนะครับก็ถ้าเกิดอันนี้ในสไลด์จะมีถ้าเกิดกลับบ้านไปก็อาจจะไปดูงานดูไอเดียได้นะครับก็ตัวตัวเว็บไซต์ผมยังไม่ได้อัปเดตเท่าไหร่นะครับน่าจะประมาณสองปีแล้วไม่ไม่ไม่ได้มีเวลาได้อัพแต่ว่าถ้าตัวที่เป็นแฟนเพจนะครับ Facebook ก็ถ้าเกิดว่ามีอะไรสงสัยหลังจากนี้ครับก็เข้าคือเข้าไปถามในแฟนเพจก็ได้นะครับก็เดี๋ยวตอบเพิ่มให้นะครับหรือว่าในบางงานที่ที่มันเกินความสามารถของเราแล้วหรือว่าเราเราค่อนข้างจะใช้ scope ใหญ่ๆนะครับก็สอบถามเข้ามาได้นะครับอย่างเรื่องของขายอาหารถ่ายเสื้อผ้าต้องการในสตูหรืออะไรเงี้ยนะครับก็อาจจะต้องเป็นสตูใหญ่ซึ่งซึ่งเราอาจจะไม่ได้เป็นคนถ่ายเองได้แต่ว่าเราจะเป็นส่วนหนึ่งในการในการร่วมคิดว่าเออเราจะเอาไอเดียอะไรนะครับเสื้อผ้าจะแชร์ยังไงแฟชั่นยังไงนะครับก็จะคุยกันได้นะครับอ่ะมาเริ่มต้นก่อนภาพถ่ายนะครับถ่ายสินค้านี่สำคัญยังไงคือทุกคนนี่แบบจริงๆเป็นพื้นฐานต้องรู้อยู่แล้วนะครับแต่ว่าเราเกริ่นให้ฟังก่อนนะครับเกริ่นสำหรับเราที่ยังไม่มานะครับซึ่งตอนนี้เขาไล่ตามทันอันแรกนะครับลูกค้าต้องการรู้เลยครับว่าสินค้าเป็นยังไงหน้าตายังไงสีอะไรอะไรประมาณนี้นะครับซึ่งซึ่งเป็นเบสิกเลยอยากขายเสื้อผ้าก็ต้องรู้แบรนด์คร่าวๆอย่างออนไลน์สำคัญนะครับออนไลน์คือแบบเขาไม่เห็นสินค้านะครับคือเราต้องรู้ก่อนเลยว่าเราต้องถ่ายอะไรจุดไหนเด่นคือคนที่จะถ่ายได้คือแปลว่าเราเราต้องรู้สินค้าของเรานะครับว่าว่าจุดเด่นอะไรนะครับอย่างมีของใครเป็นเอ่อเสื้อผ้าแล้วกันนะเสื้อผ้านะครับเขาก็จะรู้ว่าตรงนี้เขามีลูกไม้นะนอกจากการถ่ายวงกว้างแล้วเขาจะต้องมี close up detail ว่าเป็นลูกไม้นะนะครับหรือว่าตรงนี้ไม่ใช่ซิปเป็นกระดุมหรืออะไรเงี้ยนะครับก็อาจจะต้องมีมีส่วนประกอบในการถ่ายเพิ่มเข้าไปนะครับเพราะว่าถ้าเกิดว่าเป็นแบรนด์ดังอยู่แล้วเนี่ยอาจจะไม่ต้อง close รายละเอียดนะครับเช่นสมมติยีนรีวายนะครับเขาแค่ใช้นางแบบแล้วก็อย่างที่บอกคือหาธีมหากิมมิคที่เป็นสไตล์ของเขาในการถ่ายก็จบแล้วนะครับเหมือนกับรถเบนซ์รถเบนซ์นี่คือขายได้อยู่แล้วสังเกตว่า ad โฆษณารถเบนซ์เนี่ยเขาไม่ต้องถ่ายเต็มคันก็ได้จริงไหมฮะเขาถ่ายแค่โลโก้แล้วก็อาจจะเขียน new model E ห้าร้อย อะไรก็ว่าไปคือหมายความว่าถ้าใครสนใจเดี๋ยวเดี๋ยวไปหาดูต่อเองแต่ว่าตัวตัวหน้าที่เป็นรูปโฆษณาจริงๆอ่ะมีแค่โลโก้เบนซ์นะครับแต่ถ้าเกิดเป็นขณะเดียวกันถ้าเป็น Toyota ออก Vios ตัวใหม่ Toyota ไม่สามารถที่จะโฆษณาโดยที่แบบเอาโลโก้ Toyota ขึ้นได้แล้วบอกว่า New Vios ไม่ได้นะฮะ Toyota ต้องเอารูปรถ Vios ทั้งคันเนี่ยขึ้นมาโชว์ต้องโชว์ถึงขั้นว่ากระจังหน้าเป็นยังไงไฟหน้าเป็นยังไงไฟท้ายเป็นยังไงนะครับคือตรงนี้มันอยู่ที่สินค้าของเราด้วยนะครับซึ่งในนี้ผมไม่แน่ใจว่าใครที่แบบมีสินค้าที่แบบเป็นพรีเมียมอยู่แล้วที่ลูกค้ารู้จักอยู่แล้วหรือว่า ลอยลมไปแล้วนะฮะ ซึ่งถ้าเกิดว่าจุดจุดที่ลอยลมไปแล้วเนี่ยเราอาจจะลองฉีกโฆษณาอย่างที่บอกฉีกอย่างที่เมื่อกี้ท่านเนี่ยที่บอกว่าอยากได้เป็นสไตล์ของเขาไปแล้วแสดงว่าจุดหนึ่งแล้วเขาเริ่มอยู่ได้แล้วอิ่มตัวประมาณหนึ่งแล้ว อ่า อย่างเงี้ยคือเวลาอะไรที่มันอิ่มตัวแล้วเนี่ยเราจะโฆษณาอย่างนั้นนะครับเดี๋ยวผมจะมีตัวอย่างให้ดูว่าแบบเราไม่จำเป็นต้องต้อง ต้อง present กับสินค้าแบบ hard sell นะครับอย่างที่ยกตัวอย่างไป Vios ต้องถ่ายทั้งคันเบนซ์ถ่ายแค่โลโก้ขายได้นะครับ บี เอ็ม ถ่ายแค่ไฟหน้านิดเดียว เห็นโลโก้ลางๆเขาก็ขายได้นะครับ สินค้ามันจะต่างกันตรงนี้นะครับ ซึ่งถ้าทั้งหมดแล้วเป็นคนที่กำลังเริ่มต้นอย่าอย่าเพิ่งทำตรงนี้นะฮะอย่าอย่าเพิ่งทำเพราะเดี๋ยวมันจะดับนะครับเราต้องเอาชัดๆก่อนนะครับ ในสองนะครับรูปรูปสวยเนี่ยมีชัยไปครึ่งแล้วนะครับ ถ้าเกิดว่าเริ่มต้นนะครับเริ่มต้นเนี่ยโอเคการถ่ายก็มีมีมีหลายระดับนะถ่าย อันนี้ได้ยินไหมได้ยินนะอ่า ก็ถ่ายมือถือถ่ายกล้องคอมแพคถ่ายอะไรเงี้ยขายขายไปก่อนคือเรียกว่าอย่างเชิงตลาดก่อนนะครับ คือถ้ามันขายได้เราค่อยอัพขึ้นถูกไหมฮะอัพขึ้นการถ่าย สุดท้ายจะเป็นลงทุนที่บอกจ้างช่างภาพเป็นแสนเลยนะครับเพราะว่ายังไงมันก็คุ้มนะครับ อย่างยกตัวอย่างกิจการเอ่อ เกี่ยวกับเครื่องสำอางนะครับ ทุกวันนี้บูมบูมมากจนกระทั่งล้นล้นตลาดนะครับ ผมถ่ายให้หลายเจ้าเลยน่าจะเป็นร้อยนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วก็คือเป็นเป็นเป็นแบรนด์ทั่วไปที่ทำกันขึ้นมาเองนะฮะไปจ้างโรงงานผลิตอาจจะจ้างโรงงานเดียวกับ วุฒิศักดิ์ผลิตหรือแม้แต่วุฒิศักดิ์เองเขาก็ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้มีโรงงานของตัวเองนะครับเขาก็จ้างคนผลิตแล้วก็มาตีวุฒิศักดิ์แค่นั้นเองแต่ว่าเขาดังไปแล้วนะครับเนื่องจากว่า เขาเลือกใช้พรีเซนเตอร์นะครับซึ่งมีลูกค้าหลายเจ้าที่ผมที่ผมมองว่าเห็นคือเขามาถ่ายเยอะแล้วจนเราประเมินได้แล้วว่าเฮ้ยลองไหมจ้างดาราสักคนหนึ่ง เราเซ็นสัญญาแค่ คุยได้ดาราไม่ต้องจ้างทั้งปีก็ได้เราจ้างเขาสามเดือนพอหรือหกเดือนก็ได้นะครับ คือเอากำไรอ่ะสมมติเรามีกำไรสัก หนึ่งล้าน เอาแบ่งมาสัก สองแสนสามแสนนะครับมาลองเสี่ยงลงทุนที่จะใช้พรีเซนเตอร์ซึ่งค่อนข้างช่วยได้เยอะนะครับเพราะว่าที่บอกภาพสวยมีชัยไปครึ่งภาพสวยคือพอเราเอาสมมติแพนเค้กวุ้นเส้นสมมตินะฮะ เอาไปลงแผ่นโฆษณาสักอย่างหนึ่ง เกี่ยวกับเครื่องสำอางนะครับในหนังสือดาราทีพงทีภูเงี้ย คือหน้าขวาเนี่ยเป็นเครื่องสำอางที่แบบเป็นแบรนด์ตลาดนะครับเป็นแบบทั่วๆไปแต่ของเราปุ๊บหน้าซ้ายมีรูปดาราขึ้น ความน่าเชื่อถือมันมาแล้วรูปสวยมันมาแล้วนะครับโอกาสที่จะสั่งก็เยอะขึ้นนะครับ ตรงนี้รูปสวยมีชัยกว่าครึ่งนะครับ อ่ะอีกอันหนึ่งนะครับรูปถ่ายชัดนะครับเปรียบเทียบเหมือนเมื่อกี้ถ้าเกิดว่าถ่ายด้วยมือถือนะครับกับถ่ายแบบชัดๆนะครับคือคุณค่าของของสินค้าเรามันมันต่างกันนะครับ ถามว่า เอ่อชัดเจน บางทีอาจจะดูแพงนะครับแต่ว่าเรามี วิธีการที่ทำให้มันชัดเจนแต่ว่าดูดูไม่แพงได้ในเรื่องของคำอธิบายเรื่องอะไรได้นะครับ อ่าอันนี้ค่อนข้างสำคัญนะครับให้สินค้าดูดีมีระดับอย่างที่บอกถ้าเกิดว่า เครื่องสำอางเมื่อกี้ก็ได้นะครับถ้าเกิดว่า รูปรูปเราไม่สวยนะครับต่อให้เราเอาแบบ เอาแพนเค้กเอาโดมมาถือนะครับ คนก็ดูก็จะดูมองออกว่าเฮ้ยมันคือมันดูไม่เข้ากันอะดูไม่ลงทุนนะครับหรือว่าแพ็กเกจเป็นการปริ้นแบบว่า inkjet แบบลอกๆไม่ชัดอย่างเงี้ยนะครับมันก็ดูดูดู low grade นะครับซึ่งตรงเนี้ย เวลาถ้าเกิดว่าสินค้าเราดีนะครับ คือมันก็ค่อนข้างช่วยเยอะในเรื่องของทั้งแพ็กเกจนะครับดูมีระดับขึ้นมานะครับ อ่าตัวนี้สำคัญนะครับเป็นเป็นสีแดงนะครับ ซึ่งในคอร์สก่อนหน้านี้มาสัก สี่เดือนนะครับที่ที่ผมทำที่เนี่ยนะครับผมลองทำให้ดูว่าเพิ่มยอดสั่งซื้อเนี่ยเพิ่มยอดขายได้ยังไงนะครับ เดี๋ยวผมเปิดสไลด์เก่าให้ดูนะครับ เอ่อผมผมผมทำมาเพื่อเพื่อลอง test ว่าจริงๆไหมนะครับซึ่งจริงภายในเดือนเดียวได้ตั้งหลายแสนนะนะครับผมผมสั่งมาง่ายๆเอง อ่ะผมดูตัวนี้นะครับ ตัว ตัวซ้ายมือนะครับ ตัวเนี้ยเป็นของผมเองที่ที่ทดลองเอาเข้ามาแล้วก็ถ่ายรูปเองนะครับถ่ายรูปเองทำอย่างนี้นะครับ กับด้านขวานะครับ ด้านขวาตัวเนี้ย คือในช่วงนั้นอ่ะคือเขามีคนขายอยู่แล้วนะครับเขาก็ถ่ายอย่างเงี้ยขาย มันคือสินค้าตัวเดียวกันนะครับ ตัวนี้สั่งมาจากเมืองจีนนะครับ คือจริงๆเขาขายได้ประมาณสักเดือนหนึ่งนะครับเราก็เลยแบบลองดูว่าเอ๊ะ เรามาทีหลังเราจะสู้ได้ไหมนะครับผมก็ถ่ายเลยอันนี้ถ่ายแป๊บเดียวนะครับถ่ายแล้วก็ วางวางวางนะครับสังเกตไหมครับความสมมติถ้าเราจะซื้อฮะราคามันเท่ากันเราเราจะซื้ออันไหน อันนี้ค่อนข้างชัดเจนนะครับ ก็ก็คือยอดขายเราค่อนข้างค่อนข้างค่อนข้างดีเพราะครั้งที่แล้วที่ที่มาอธิบายเนี่ยมีโทรศัพท์เข้า ก็เลยรับให้ดูเลยว่าก็โทรมาสั่งในกล่องตัวนี้ นะครับตัวละสั่งจากจีนรวมภาษีน่าจะประมาณตอนนั้นพันพันสอง พันสองขายกันสามพัน กำไรตัวหนึ่งประมาณพันเจ็ดต่อตัวนะครับ วันหนึ่งขายได้ประมาณห้าตัว ห้าตัวก็วันหนึ่งก็เกือบหมื่นนะ วันละห้าตัว อ่ะกลมๆกลมๆเอาสักแปดพันก็ได้ แปดพันบาทกำไรนะกำไร สามสิบวันไปแล้วสองแสนสี่ เพราะ เพราะรูปนะครับแต่ผมก็ไม่ได้ไปขายแข่งวันนั้นสุดท้ายผมก็เลิกขายเพราะว่าเราคือเราไม่ได้มาเน้นขายเราเราแค่ทำเป็นโมเดลให้ดูว่ามันช่วยได้นะครับ อ่าหรืออย่างตัวนี้เป็นสินค้าตัวเดียวกันนะครับ ของเจ้าเดิมนะครับเขาพยายามจะโชว์ว่ากล้องเขาเนี่ย มันกันน้ำได้ด้วยดำน้ำได้ housing ได้นะครับเขาก็เอาไปจุ่มน้ำเห็นไหมฮะจุ่มน้ำแล้วก็ถ่าย อย่างเงี้ยนะครับ ไม่แน่ใจมันมันค่อนข้างมืดนะฮะอ่ะแต่ผมถ่ายเหมือนกันแต่ว่าผมไม่ได้ไม่ได้ออกไปข้างนอกบ้านไม่ต้องอะไรเลยนะครับ ผมถ่ายอยู่เงี้ยวางพื้นดำเลือกสินค้าตัวที่เป็นสีสีเงินให้มันตัดกับสว่างสว่างนะครับคือ เขาเรียกมันดูขรึมดูขลังว่างั้นเถอะสีดำนะครับแล้วก็เอาเอาน้ำมาสาดๆละอองให้เป็นสะเก็ดน้ำแค่นี้นะครับ แล้วก็ตอกย้ำว่ามันกันน้ำได้ด้วยการใช้ wording นะครับ ก็คือเขียนไปว่า waterproof สิบ เมตร นะครับ สังเกตนะครับว่ามันคือสินค้าตัวเดียวกัน รูปแรกก็ก็ก็ชนะแล้วพอมาเรื่องคอนเซ็ปต์ว่ามันกันน้ำได้อ่ะอันนี้อันนี้ก็โชว์ว่ากันน้ำได้ลอยน้ำได้ อันนี้ก็โชว์ว่ากันน้ำได้แต่ว่าไม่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 ต้องไปลอยน้ำนะครับไม่ต้องมี prop ไม่ต้องมีแสงไฟอะไรมีแค่นี้กับมี wording ย้ำเข้าไปว่า waterproof นะครับ อันนี้ถ่ายจากมือถือนะครับอันนี้ถ่ายถ่ายแบบที่เราจะถ่ายกันวันนี้แหละนะครับก็สินค้าก็ดูดีมีระดับที่เนี่ยเพิ่มยอดขายได้เยอะเลยนะครับ สวัสดีครับ ตรงนี้แหละนะครับที่ที่ทำให้ดูว่าจริงๆแล้ว สินค้ามาจากที่เดียวกันคนจีนเหมือนกันแต่ว่ารูปถ่ายช่วยได้เยอะนะครับ แต่ว่าตอนหลังคือคือเจ้านี่คือเขาก็เหมือนเราไปช่วยเขานะฮะเพราะว่าเขาเห็นของเราถ่ายเขาก็สุดท้ายเขาเขาเขาขายได้เขาก็ยอมลงทุนที่จะถ่ายให้มันดีๆนะครับ ซึ่งตอนนี้เขาก็ทำแบรนด์เขาไปเรียบร้อยแล้วนะครับ อ่ะนี้ยกตัวอย่างให้ดูนะฮะว่า มา support กับ กับ ที่ผมพูดยังไงบ้างนะครับ อ่ะพอเพิ่มยอดสั่งซื้อนะครับในช่วงแรกที่ผมบอกว่าขายแค่เดือนเดียวมันก็ได้ตั้งเป็นแสนแล้วนะครับ พอพอรูปภาพ อะไรแล้วน่าเชื่อถือมันก็จะมีรายยิบย่อยต่างจังหวัดคนนั้นคนนี้ที่เขาเห็นเขาก็สั่งไปซื้อ เราก็ไม่ต้องขายแล้วต่อไปเราก็ขายเป็นราคาส่งไปนะครับ ก็กำไรจากตัวละ หนึ่งพันแปดร้อย เราก็ตัดไปเลยเหลือกำไรตัวละแปดร้อยก็ได้ขายส่งไปแต่แปดร้อยเราไม่ต้องขายเองนะครับก็ง่าย แปดร้อยเจ้าหนึ่งรับสิบตัวก็ แปดพัน วันหนึ่งมีคนรับไปสิบตัวก็ หนึ่งหมื่นหกพัน ก็ หนึ่งหมื่นหกพัน ต่อวันนะครับ สิบวันก็ได้แสนหก สบายๆเลยนะครับ แต่นี่เป็นสินค้าที่กำไรเยอะนะฮะคือก็เลยพูดให้เห็นว่าเอ้ยมันมันมันช่วยได้เพราะนี่เป็นโมเดลที่แค่ทำมาแค่สองสามเดือนเอง ผมก็สบายแล้วคือถ้าเกิดจะทำต่อมันก็ได้นะฮะแต่ว่าเราเราไม่ทำเราเรามีงานด้านอื่นนะครับ อ่ะคราวนี้พอพูดไปปุ๊บ จะมาสรุปว่าไอ้สินค้าที่ นิยมถ่ายเนี่ยมัน เป็นยังไงบ้างนะครับ คือโอเคมันอาจจะเยอะแหละบางคนบอกเป็นเป็นหมวกเป็นวอลเปเปอร์นะเป็นชุดเป็นเครื่องสำอางเป็นน้ำมันเป็นเครื่องจักรเป็นอิเล็กทรอนิกส์ คือจริงๆแล้ว สัตว์สินค้ากี่อย่างก็ตามนะครับอันนี้ยังไม่นับอาหารนะฮะเพราะว่าอาหารจะเป็นอีกอีกศาสตร์หนึ่งครับ การถ่ายนิยมมีแบบไหนบ้างนะครับแบบแรกนะครับสุดฮิตสุดฮิตที่สุด ถ่ายให้เห็นสินค้าอย่างเดียว นะครับไม่เอาอย่างอื่นนะครับ ถ่ายพื้นขาวเคลียร์ๆเลยนะครับเราจะเห็นกันกันเยอะมากนะครับพอดีวันนี้อินเทอร์เน็ตไม่มีถ้าอินเทอร์เน็ตมีเดี๋ยวจะ search ให้ดูว่าพอ search หาอะไรก็จะเป็นพื้นขาวมามาทั้งหมดนะครับ กับอันที่สองนะครับ ถ่ายแบบมีการ จัด prop นะครับจัด prop วางองค์ประกอบที่มันเกี่ยวเนื่อง จัด prop เหมือนถ่ายเสื้อผ้า ก็เอานางแบบมานะครับแต่งหน้าทำผมนะครับมีอะไรกระจุกกระจิกน่ารักน่ารักถือ มีรองเท้าสวยๆใส่ ซึ่งความจริงจริงๆขายเสื้อผ้านะครับอ่าแต่ว่าเรามี prop ถูกไหมฮะอาจจะมีไปนั่งเก้าอี้ นั่งในสวนถูกไหมอ่า เหมือนถ่ายอาหารก็ได้อาหารยังต้องมี prop นะครับอาหารมีสองแบบเหมือนกันก็คือถ่ายพื้นขาวนะครับเพื่อ die cut เอาแค่ตัวอาหาร กับอีกอันนึงถ่ายแบบจัด prop เหมือนกันนะครับ คือการถ่ายสินค้าทั้งหมดทั้งปวงเนี่ย มีใหญ่ๆนะครับมีมีแค่สองแบบนะครับคือเน้นสินค้าไปเลยกับ เน้นมี prop ส่วน prop ก็คือเราเราต้องนึกแล้วว่าสินค้าเราเกี่ยวเนื่อง อะไรนะครับควรควรจะจัด prop อะไรนะครับ
โทษครับอาจารย์ถ้าเกิดพระเครื่องนะครับพระเครื่องก็เพราะ
อ่า อย่างพระเครื่องนะครับคุณค่าของพระเครื่องอยู่ที่ไหนครับ prop เกี่ยวไหม ไม่เกี่ยวเลยนะอ่า ต่อให้เราจะถ่ายพระเครื่องข้างหลังเป็นวิวของภูเขาไฟฟูจิ เป็นต้นซากุระ ก็ ก็ไม่มีส่วนที่จะทำให้ขายได้หรือไม่ได้ถูกไหมฮะเพราะพระเครื่องเป็นเรื่องของความศรัทธานะครับ เรื่องของความสวยงาม ของพระเรื่องของเนื้อสวยไม่สวยแท้ไม่แท้ นะฮะ
สมมติถ้าเราถ่าย macro เนี่ยนะ
ครับผม
ขยายสักสามสิบเท่าอย่างเงี้ย
ครับผม
ให้เห็นเนื้อแทนที่จะมองกล้องอย่างเงี้ยจะช่วยได้
ช่วยได้ครับเพราะว่าจริงๆแล้วผมผมถ่ายพระสมเด็จนะครับ ผมเป็นช่างภาพแต่เวลาเราไปถ่ายพระสมเด็จแน่ๆว่า คนที่ถ่ายพระสมเด็จเขาต้องการปล่อยเช่านะฮะ เรื่องของพระเรารู้มีคอมมิชชั่น เราเป็นคนถ่ายเรามีภาพที่ค่อนข้างคมชัดสูง ผมไม่มีพระจริงอยู่ในมือนะครับแต่ว่าผมมีรูปนะครับ ความละเอียดสูงเลยนะครับอยู่ในมือ เวลาผมเจอลูกค้าหลายคนที่เล่นพระผมแค่เปิดรูปให้เขาดู นะครับพอเปิดรูปปุ๊บผมผมไม่จำเป็นต้องมีตัวจริงเลยแต่ผมรู้ว่าพระองค์นี้อยู่กับใคร แนะนำให้เขาไปหาเพราะเขาดูจากรูปแล้วเขาเห็นเขาเห็นตำหนิเขาเห็นเนื้อครับพอไปหาเสร็จปุ๊บเขาก็ปล่อยเช่ากันได้นะครับ ก็ผมก็ได้ ไปเดี๋ยวผมลองเปิดให้ดูก็ได้นะครับ ตรงนี้ใครสงสัยอะไรถามได้เลยนะครับ ว่าเรามีกันแค่นี้นะครับ ซึ่งมันจะสามารถ concentrate ไปได้เลยว่าสนใจอะไรอยากทราบเพิ่มเติมอะไรนะครับ สามารถแทรกมาได้เลยนะครับ
ก็ คือความคิดว่าไปถ่ายตรงวัดเลยเนี่ยที่เขาแบบ
กลุ่ม
คือเราเป็นพระใหม่เนี่ย
อือฮึ
แต่ว่าไปถ่ายวัด ไอ้ที่เขาขายวัตถุมงคลอะไรอย่างเงี้ย
ครับผม อัน อันนั้นจะยากตรงที่ว่าเราต้องไปต้องเราเราต้องยืมเข้ามา อาจจะต้องตั้งบูธข้างๆแล้วเซต
อ่า
ครับ ต้องต้องเซตไฟนิดนึงนะครับ คือการที่เราจะถ่ายให้ให้คมให้ชัดเนี่ย เอากล้องเฉยๆไปไม่ได้นะครับ จะต้องมีไฟ มีแฟลชอย่างน้อยมีแฟลชสองตัวนะครับ เดี๋ยวนี้ถ้ามีพระมาใช่ไหมครับ เดี๋ยวผมจะ แนะนำวิธีการถ่ายพระให้นะครับ ซึ่ง ถ่ายพระนี่ไม่ยากนะครับ อยู่ที่ว่าเป็นพระอะไร พระเหรียญ พระผงนะครับ ไม่แน่ใจเดี๋ยวมีพระไหมนะครับ อ่าอย่างเงี้ยนะครับ พระ คือของจริงดูอะไร คือ คือเรารู้อยู่แล้ว คือมีด้านหน้ากับด้านหลังนะครับ แต่อีกสิ่งหนึ่งที่คนไม่ค่อยถ่ายพระ คือความหนา ถูกไหมฮะ ความหนา จริงๆแล้วความหนาสำคัญนะครับ แท้ไม่แท้ ไม่รู้นะ ผม ผมไม่ใช่เซียนพระ เออ แต่ว่าจากประสบการณ์ คือต้องมีความหนาด้วย อย่างเงี้ย ผมมี ผมมีสามมุมนะครับ ผมไม่ใช่ ผมไม่ใช่เจ้าของพระสมเด็จองค์นี้เลยนะครับ แต่ผมมีสามมุม สมมติวันเนี้ยสนใจมาดูรูป มาขอซูมดูรูป เฮ้ย เจ้าของนี่เป็นใคร เพราะเห็นแล้ว ทั้งความหนา เห็นทั้งเนื้อ ไปคุยกันเองครับ
อาจารย์ต้องติดไม้บรรทัดไว้ข้างล่างด้วย
อ่า จริงๆมันมีครับ จริงๆ จริงๆ อ่า ตัวที่โชว์จริงจะมีตัวไม้บรรทัดอยู่ ว่าขนาดเท่าไหร่ด้วย อะไรอย่างเงี้ย เห็น สังเกตไหมว่าพระ ขอแค่ชัดนะครับ ไม่ต้องมี prop อ่า แล้วก็ไม่ต้องพื้นขาวก็ได้ พื้นอะไรก็ได้ แต่ขอให้เห็นตัวพระได้ชัดนะครับ ถ้าเกิดว่าเป็นพระเครื่องนะฮะ หรือถ้าเกิดว่าเป็นพระที่ เอ่อ ให้บูชาตามเซเว่น อันนั้นมันอาจจะมีการเรื่องของดีไซน์ขึ้นมาในเรื่องของแผ่นพระถูกไหมฮะ สีสันอะไรเงี้ย แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ไม่มี prop เหมือนกันนะครับ ไม่ ไม่มี prop เหมือนกัน คือเขาถ่ายเขาก็ใช้การ die-cut เฉพาะตัวพระ แล้วก็ไปวาง layout ทำโบรชัวร์นะครับ จริงไม่อยากพูดเลย รู้จักเณรคำไหมครับ <laughs> จริงๆแล้วเครื่องบูชาของพระเณรคำเป็นคนถ่ายเองนะครับ อ่า ซึ่ง ซึ่งเราไม่รู้หรอกว่าตอนนั้นเป็นใครนะครับ รู้แต่ว่า อ่า มีลูกศิษย์ลูกหามาให้ถ่ายเป็นพระดังโน่นนี่นั่น อ่า โอเค เราก็ถ่ายไปตาม ตามอาชีพนะครับ ถ่ายปุ๊บวันหนึ่งก็ไปโผล่ในเซเว่น บูชา เก้าร้อย พันหนึ่ง พันห้า เราก็เอ้ยงานเรานี่หว่า เราก็โอเคละ ได้ช่วยทำบุญสร้างพระแก้วมรกตที่ใหญ่ที่สุดในโลก อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ขายได้ซะดีเลย แหม โกง ก็คือ
มีตัวอย่างไหม
ตัวอย่างไม่ได้อยู่ในนี้แล้วครับ ตำรวจตามเยอะ คือ <laughs> เพราะเรามีเอี่ยวไงถือว่าเรามีเอี่ยวว่า คือ คือแรกๆเนี่ยคือเราถ่ายทำบุญคือเราไม่ได้เอาตังค์ถูกไหมเพราะเราคิดว่าทำบุญเรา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 ช่วยเราช่วยสร้างอะไรเงี้ยเราก็อยากทำให้มันดีถ่ายมันชัดทำให้สวยเลย เขาก็ไปทำโปสเตอร์ขายแบบ ใหญ่โตเลยมีตำรวจไหม <laughs> อ่าครับซึ่งคือเราไม่ได้เกี่ยวหรอกอ่านะครับ คือเราถ่ายแบบมีหลายปางเนาะในคอมมีหลายปางนะครับก็ถ่ายสวย ก็เหมือนกันคือจริงๆคือคือถ่ายแค่นี้นะฮะถ่ายแค่นี้นะครับแต่ว่าถ่ายบนพื้นขาว พื้นขาวแล้วเขาก็ไปวางบนบนแผ่นพับเขารื้อหมดแล้วในเซเว่นเมื่อก่อนจะมีนะครับถ้าถ้าใครดูแผ่นพับในในเซเว่นจะมีของพระขายอยู่ นะครับโอ้ยอดขายไม่รู้เท่าไหร่เซเว่นตั้งเท่าไหร่นะ สองพัน ห้าร้อย สาขามั้งแต่ขึ้นแล้วตอนนี้ อ่ะสมมติคิดว่า สองพันห้าร้อย สาขา ขายได้สาขาละวัน วันละร้อยเดียวก็พอ ก็วันละ สองแสนห้าหมื่น นะฮะสิบวัน สองล้านห้า นะครับหนึ่งเดือน เจ็ดล้านห้า นี่คือคิดแบบแค่ร้อยเดียวต่อสาขานะแต่จริงๆแล้วไม่ใช่อย่างนั้นนะฮะ เดือนเดียวก็ไปแล้วเกือบสิบล้านนะครับเขาขายมาปีหนึ่งก็เท่าไหร่แล้วหนึ่งร้อยยี่สิบล้านหน่อๆสบายๆนะครับเรื่องการลงทุน อ่ะอันนี้คือจบนะครับเรื่องพระคือไม่ต้อง crop เน้นว่าเอาให้ชัดแต่คราวนี้พอเอาให้ชัดปุ๊บแปลว่าอะไรครับแปลว่าอุปกรณ์ที่เราจะลงทุนเนี่ย มันคงไม่สามารถจะเป็นกล้อง iPhone ไม่สามารถที่จะเป็นกล้องแบบ compact ได้แล้วแหละมันจะต้องเป็นกล้องที่แบบ อาจจะดีแบบเป็นแบบ มีคุณภาพขึ้นมานิดนึงอย่างเงี้ยแล้วก็มันจะต้องมีเลนส์ macro ถูกไหมฮะถ้าถ้าเป็นพระคือคือเราคือเราจะต้องเป็นลงทุนตรงนั้นนะครับเรื่องของเลนส์นะครับส่วนแฟลชเดี๋ยวใช้แฟลชตัวถูกๆข้างหลังแค่นี้ก็ถ่ายได้นะครับ ลงทุนแค่กล้องกับกับกับเลนส์ macro ก็พอ ถามว่ามันแพงไหมมันก็แพงอยู่เหมือนกันนะครับ กล้องก็เอาดีๆแต่ไม่ต้องดีมากก็อาจจะประมาณ สามหมื่นกว่าบาท เลนส์ macro ก็ประมาณ สามหมื่น หกหมื่น นะครับ หกหมื่นแต่ว่าจริงๆแล้วไม่นานแป๊บเดียวคือนะครับแต่ว่าถ่ายได้ยาวเลยนะครับ หรือหรือถ้าเกิดว่าผมไม่แน่ใจรู้สึกมีคนถ่ายเดี๋ยวนี้คนถ่ายค่อนข้างถูกนะพระเครื่องใช่ไหม หกสิบบาทอย่างเงี้ยต่อต่อหน้า ผมเคยจริงๆจริงๆคือผมถ่ายแพงนะ แต่ว่าเห็นเห็นเดี๋ยวนี้เขาเขาตัดราคากันเหลือหกสิบบาท แต่ว่าถ้าเราคิดว่าหกสิบบาทแต่ว่า ถ้าเรามองถึงว่าเราต้องนั่งรถไปถ่ายนั่งรอนั่งกลับเสียเวลาเงี้ย ถ้าลงทุนหกหมื่นถ่ายเองได้ยาวๆ ไปรับของเพื่อนฝูงมาถ่ายด้วยอะไรเงี้ยมันก็เป็นจ็อบเสริมนะครับถูกไหม ถ่ายเสร็จอย่างที่บอกเราเราไม่ได้ถ่ายเราได้แค่ถ่ายอย่างเดียว เราเอาไปปล่อยเราก็ได้นะครับ เรื่องของพระเครื่องนะครับ อ่ะมาดูเรื่องของการถ่ายจะมีสองแบบนะครับ ก็คือวกกลับมาก็คือเป็นแบบขาวเคลียร์กับแบบใส่ prop นะครับ อ่ะนี่ search ให้ดูนะครับ แคปหน้าจอมาให้ดูนะครับ อันนี้เป็นเว็บของไทยนะครับ สังเกตว่าการถ่ายพื้นขาวนี่มันมันดียังไง สังเกตว่าหมวดหมู่ของของสินค้านะครับ ดูมุมซ้ายบนเห็นไหมฮะ มันเป็น น่าจะเป็นเคเบิลทีวีนะครับ กล่องกล่องเคเบิลทีวีนะครับ อันที่สองเป็นเอ่อ hair น่าจะเป็นแต่งผมนะครับ เป็นเจลแต่งผมนะครับ อันที่สามเป็นเข็มขัด อันที่สี่เป็น น่าจะเป็น จี พี เอส ติดรถนะครับ ตัวนี้ก็ จี พี เอส ติดรถนะครับ อันนี้เป็นนาฬิกา สังเกตว่าสินค้าทุกทุกตัวเห็นไหมฮะ มันเป็นคนละหมวดหมู่เลยนะครับ เป็นถึงเรื่องความสวยความงาม เป็นสินค้าเอ่ออิเล็กทรอนิกส์นะครับ เป็นแฟชั่น เข็มขัด เครื่องนุ่งห่มนะครับ อันนี้เป็นกล้องด้วยนะครับ สังเกตว่าการถ่ายพื้นขาวมันช่วยอะไรนะครับ ช่วยตรงที่ว่าให้มันมีความเป็นระเบียบเรียบร้อยนะครับ ถึงแม้ว่าเราจะมีความหลากหลายของสินค้านะครับ ซึ่งตรงนี้คือมันเหมาะสำหรับคนที่ทำ e-commerce บนเว็บไซต์นะครับ อย่างเสื้อผ้าอย่างเงี้ย ถามว่าเสื้อผ้าถ่ายแบบเป็นแฟชั่นสวยๆได้ไหมก็ได้นะครับ แต่ว่าถ้าเกิดว่าสมมติว่าเรามีสักหนึ่ง หนึ่งร้อยชุด หรือห้าสิบชุดก็ได้ในหน้าเว็บเดียวแล้วแบบถ่ายคนละที่นะฮะ มันก็จะดูสเปซสปะ อ่า แต่ว่าถ้าเกิดว่าเราถ่ายแบบเป็นธีมเดียวกันทั้งหมด ที่บอกว่าเหมือนเมื่อกี้เสื้อผ้าอยากให้ถ่ายเป็นเขาเรียกเป็นเหมือนภาษาบ้านๆคือลายเซ็นของร้านเป็น signature ของร้าน คือถ้าเรา fix ไว้แบบใดแบบหนึ่งให้เป็นสไตล์ไปเลยนะครับ ตรงเนี้ยมันจะช่วยได้อีกเยอะนะครับ เพราะว่าถ้าเราถ่ายแบบคล่อมกระโดดไปกระโดดมาอย่างเงี้ย มันจะเป็นเหมือนกับเสื้อผ้าตลาดนัด อ่า แต่ว่าโอเคมันขายได้เรื่อยๆแหละ ขายได้วันหนึ่งห้าร้อยแล้วก็สบายแล้ว ก็กินข้าวละสองร้อยนะ ถูกไหม เออ ห้าร้อยก็เยอะอย่างเงี้ย ซึ่งมันได้เยอะกว่านั้น แต่ถ้าเกิดว่าเราทำเป็น signature ปั๊บ เป็นเอกลักษณ์ปั๊บ วันหนึ่งอย่างเงี้ยเจ้านี้ออนไลน์แน่ๆ จะมีคนสั่งครับ ต่างจังหวัด เอ้ย เริ่มมีแบรนด์ เริ่มทำแบรนด์ติด ก็จะกลายเป็นเจ้านู้นที่ส่งแพลทินัม นะ อย่างเพื่อนผมก็อยู่แพลทินัมนะครับ ก็ทำอย่างเงี้ยเสื้อผ้าเหมือนกันนะครับ ตอนแรกก็ไม่ได้มีตังค์อะไรเลยนะครับ พอลงทุนไปเช่าบล็อกรู้สึกจะเดือนละแสนนะ แล้วก็ทำเสื้อผ้าส่งอย่างนี้แหละ จากที่เคยขายออนไลน์ต้องวิ่งไปส่งไปรษณีย์เป็นแม่ค้าไปรษณีย์ สี่ห้า ตัวต่อวัน สิบ กล่องต่อวัน ส่งเป็นชุดเลยครับ วันหนึ่งส่งหลายร้อยเนาะ เพื่อนผมก็ส่งกันหลายร้อย ทุกวันนี้นัดไปไหนก็ไม่ได้ไป เสียดาย <laughs> ส่งเป็นล็อตเยอะๆครับ เพราะนั้นคือเขาอย่างที่บอกคือแต่ว่าอันนี้ผมแนะนำไปแล้วเขาทำเป็นเหมือนกับกึ่งกึ่งแบรนด์ไปแล้ว คือตอนแรกขายส่งก่อน พอทำเป็นกึ่งแบรนด์ปุ๊บจากราคาที่เราเคยขายได้ร้อยหนึ่ง พออย่างที่บอกพอมี signature ปุ๊บมีเอกลักษณ์ปุ๊บมันมันมัน up มัน up ได้นะครับ มันจะ up ขึ้นมา อ่ะนี่ให้ดูนะครับเป็นความหลากหลายของของสินค้าถ้าเกิดว่าอันนี้คือมันเป็น signature ง่ายๆคือเอาเป็นพื้นขาวนะครับ เหมือนถ้าผู้ชายเนี่ยจะตัวอย่างให้สารถยนต์ รถยนต์เวลาเขาถ่ายขายใช่ไหมฮะ คือเขาจะหันหน้ารถเป็นหน้าเดียวกันทั้งหมด คือเป็นเอียงๆอันนี้ผมไม่ได้ไม่ได้จับภาพมาคือเพื่อที่ว่าให้มันมีความเป็นระเบียบนะครับให้มันดูสวยงาม พอพอเว็บไซต์ หรือว่าโบชัวเป็นระเบียบสวยงามคือมันจะดูเขาเรียกว่าช่วยช่วยดูดีมีระดับขึ้นมาเองนะครับ มันไม่รก อ่ะคราวนี้เมื่อกี้ของไทยนะครับเดี๋ยวจะแบบเอ้ยมันเป็นแบบสไตล์ของไทยหรือเปล่าที่ว่าถ่ายแบบพื้นขาวนะครับ เขานิยมจริงหรือเปล่านะครับตัวนี้ผมก็เลย เอาเว็บ e-commerce เหมือนกันนะครับ ของต่างประเทศนะครับ เป็นลักษณะเดียวกันนะครับสังเกตว่าตัวนี้ก็เป็นมือถือนะครับเป็นเอ่ออิเล็กทรอนิกส์นะครับ เอ่อตัวนี้ก็เป็นเสื้อผ้านะครับนี่เป็นโน้ตบุ๊กนะครับนี่เป็นเสื้อผ้าผู้หญิงนี่เป็นกางเกง สังเกตไหมครับว่ามันก็สินค้าเป็นแบบหลากหลายเหมือนกัน คือมันไม่ได้เป็นหมวดหมู่ว่าเป็นของกินเป็นอิเล็กทรอนิกส์อะไรเงี้ยนะครับแต่มันสามารถอยู่รวมกันได้ในหน้าเดียวโดยที่ ดูดูดีนะครับดูดูเว็บดูหรูดูมีราคานะครับ เพราะว่าการถ่ายพื้นขาวนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวจะไปแยกย่อยให้ฟังอีกทีหนึ่งว่าเมื่อไหร่เราควรใช้พื้นขาวเมื่อไหร่เราควรใช้แบบจัด prop นะครับ คือตรงนี้จะเป็นจุดที่ จุดจุดที่เราแบบ ติ๊กไว้ก็ได้ว่าเอออ๋ออะไรเงี้ยซึ่งจะมีสรุปให้ในสไลด์แล้วนะครับว่าพื้นขาวดียังไงจัด prop ดียังไงนะครับ อ่ะคราวนี้มาดูอีกแบบหนึ่งนะครับเป็นแบบจัด prop นะครับ สังเกตว่าอันนี้คือขายปืนกล็อกนะครับ เป็นนี่ก็เป็นงานผมเองนะครับ คือการถ่ายบนสมมติเราถ่าย ปืนบนพื้นขาวๆมันก็คงจะเหมือนกับ บี บี กันเหมือนปืนของเล่นถูกไหมฮะ มันไม่มีอะไรเลยนะครับ ก็ต้องแนะนำลูกค้าว่าอ่ะถ่ายปืนเนี่ยคือปืนมันไม่ใช่บาทสองบาทไม่ใช่พันสองพันนะครับ รวมทะเบียนรวมอะไรก็เป็นแสนแล้วนะครับ ซึ่ง margin ก็ค่อนข้างเยอะนะครับคือการถ่ายปืนพอไปถ่ายเป็นพื้นขาวๆมันก็จะดูตลกนะครับมันจะกลายเป็นของเล่นไปนะครับก็แนะนำว่าถ่ายแบบจัด prop ไปเลยนะครับ ก็คืออย่างเงี้ยจัด prop คือใช้ลูกปืนใช้จัดแสงนะครับอย่างนี้ก็จัดแสงให้แบบเป็นเงาให้แบบเหมือนในสนามรบสนามยิงปืนไปซะนะครับมีแสงทอดมา อย่างเงี้ยไม่ไม่ต้องเห็นชัดเจนนะครับ จะต่างกับสินค้าพื้นขาวนะครับสินค้าพื้นขาวเห็นไหมฮะ ต้องเห็นชัดเจนนะครับเห็นจอนะครับเห็นชุดเห็นลายชัดทั้งหมดนะครับ แต่จัด prop ดูปืนนะฮะ คือถ้าคนเล่นปืนก็จะรู้ว่านี่คือปืนกล็อกนะครับ แต่ว่ากล็อกอะไรอ่ะมันจะมีมันอาจจะมองไม่เห็นนะฮะตัวนี้คือจะเป็นกล็อกยี่สิบหกอย่างเงี้ยนะครับคือคือคนเล่นปืนจะรู้แล้วว่านี่คือปืนกล็อกนะครับก็จัด prop มีลูกปืนเนี่ย คือไม่ต้องเห็นชัดเลยนะครับ คือจัดให้มันดูมีเรื่องราวเล่าเรื่องได้แล้วให้ดูว่าไอ้นี่คือปืนจริงนะครับ กับอีกแบบนึงแบบผสมนะครับ ซึ่งผมไม่ได้เกริ่นไว้ไม่ได้แจ้งไว้ในตอนต้นว่ามันมีแบบจัด prop กับแบบพื้นขาวนะครับ แต่แบบนี้ผมผมทำขึ้นมาเองก็คือเป็นแบบพื้นขาวบวกกับจัด prop นะครับ คือ mix กันนะครับ คือ mix กันคือแปลว่าอะไรครับ แปลว่ามันจะง่ายนะครับ คือการจัด prop สมมุตินะครับ สมมุติว่าผมถ่ายปืนวันนี้นะครับ แล้วอีกสักสองเดือนลูกค้าเอาปืนรุ่นใหม่มานะครับ ไม่ถ่ายให้ถ่ายแบบนี้ ถามว่าทำได้ไหมฮะ มันยากอยู่นะฮะที่จะให้เหมือนเดิม ถูกไหม คือมันคือมันไม่ได้มีสูตรสำเร็จเหมือน เหมือนข้าวที่ว่าต้องอ่าซีอิ๊วหนึ่งช้อนโต๊ะนะครับพริกไทยสองช้อนชาไม่ใช่นะครับ คือถ้าพอเราได้ปืนอันใหม่มาภายในสองเดือนก็คงถ่ายไม่เหมือนเดิมแต่อาจจะคล้ายเดิมนะครับ แต่ว่าในขณะเดียวกันนะครับ ตัวนี้เป็นรองเท้าเกาหลีนะครับ แต่ละคู่ไม่ได้ถ่ายพร้อมกันนะฮะ ถ่าย ถ่ายกันแบบ เดือนหนึ่งสองเดือนสามเดือนห่างกันนะครับ แต่ว่าพอมารวมกันแล้วมันก็คือ มันก็คือดูเหมือนเป็นเซตเดียวกัน ดูเหมือนถ่ายพร้อมกันนะครับ เพราะว่ารองเท้ามันเป็นแฟชั่น มันจะมาเรื่อยๆนะครับ นี่ผมแค่เอามา mix mix ให้ดูเฉยๆนะครับ mix ว่าแม้ว่าถ่าย อันนี้ถ่ายรวมๆแล้วประมาณ สี่ห้า เดือนนะครับ ห่างๆกันนะฮะ เอามา mix ให้ดูนะครับว่าการถ่ายพื้นขาวมันก็มีดีอย่างนะครับ ตรงที่ว่า ถ้าเรามีสินค้าอัปเดตเรื่อยๆ แล้วเรายังขายสินค้าตัวเดิมอยู่นะครับ พอมาจัดกลุ่มมาวางเลมันก็ยัง มันก็ยังรู้สึกว่าเอ้ยมันมาพร้อมกัน เรามีสินค้าตัวนี้อยู่ตลอดนะครับ แต่อันนี้มันเป็นสินค้าเขาเรียกว่า มันจะมีผมไม่แน่ใจว่าตอนนี้เกาหลียังฮิตอยู่ไหมนะครับ คือสมัยหนึ่ง คำว่าเกาหลีจะฮิตนะครับ อะไรก็ตามที่ใส่เป็นเกาหลีจะขายได้หมด wedding เกาหลี รองเท้าเกาหลี เสื้อผ้าเกาหลี ขนมเกาหลี อาหารเกาหลี คืออะไรอะไรแม่งเกาหลีแม่งขายได้หมดนะครับ อันนี้ผมก็เลยคิดให้ลูกค้าเลย คือจริงๆแล้วไอ้ตัวสินค้าเนี่ยมันไม่ได้มาจากเกาหลีหรอก มันมาจากฮ่องกงนะครับ แต่ว่าดีไซ